ถือเป็นโอกาสดีของพุทธศาสนิกชนครับที่จะได้มานมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาโดยพระบรมสารีริกธาตุนี้ประดิษฐานอยู่บนส่วนยอดสุดปลายดอกบัวทองคำซึ่งอยู่บนยอดพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมบารมีพระนวมินทร์วัดป่าบ้านค้ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งหนึ่งปีก็จะมีการอัญเชิญลงมาหนึ่งครั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครั้งหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่หลวงพ่อท่านได้
สำหรับหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยท่านได้อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ ในขณะที่อายุ ยี่สิบหก ปี ณ วัดโพธิสมภรพระอารามหลวง โดยมีพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้เข้าถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพน ซึ่งศึกษาข้อหลักธรรม และข้อปฏิบัติต่างๆ ซึ่งหลังจากที่หลวงปู่ขาวละสังขารแล้ว ท่านจึงได้นำคณะศิษย์มาพำนักปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านค้อแห่งนี้ครับ หลวงพ่อทูลได้ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระศาสนาอย่างมาก ซึ่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะนามพระปัญญาพิสารเถระ
ตอนนี้ที่เราพอทำได้
หลวงพ่อทูลขิปปปัญโย มรณภาพเมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เข้าร่วม
ณ วัดป่าบ้านค้อสิริอายุ
ได้
เจ็ดสิบสี่ ปี สี่สิบแปดพรรษา
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ที่เราพอทำได้ที่จะสร้างคุณงามความดีเทิดทูนคุณหลวงปู่พอเราก็สามารถเข้าร่วมริ้วขบวน
สำหรับการสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุที่วัดป่าบ้านค้อจะเริ่มในช่วงวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปี ภายในวัดมีกิจกรรมทางศาสนา อย่างเช่นการบวชชีพราหมณ์ พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พิธีทักษิณานุปทาน ถวายแด่หลวงพ่อทูลขิปปปัญโย พิธีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ การเวียนเทียนรอบพระมหาธาตุเจดีย์ และการจุดพลุจุดโคมไฟ บูชาพระบรมสารีริกธาตุครับ
ต่อจาก